สวัสดีครับวันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาสุขศึกษานะครับใน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับเรื่องอนามัยเจริญพันธุ์และการตั้งครรภ์ คุณครูผู้สอนนะครับคุณครูวันชนะ คชฤทธิ์ คุณครูนะครับก็จะใช้สื่อ PowerPoint นะครับประกอบการสอนของ บริษัทอักษรเจริญทัศน์นะครับหรือว่าอจท.นะครับ วันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนใน หน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเรื่องอนามัยเจริญพันธุ์และการตั้งครรภ์นะครับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ1นะครับอธิบายอนามัยแม่และเด็กนะครับการวางแผนครอบครัวและวิธีการปฏิบัติตนที่เหมาะสมได้2นะครับวิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการตั้งครรภ์ได้ ในหัวข้อที่1นะครับก็คือเรื่องอนามัยเจริญพันธุ์นะครับอนามัยเจริญพันธุ์นะครับหมายถึงสภาวะที่สมบูรณ์นะครับพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจของชายและหญิง สำหรับสืบทอดเผ่าพันธุ์การได้รับการดูแลสุขภาพที่ถูกต้องและเหมาะสมในระหว่างของการตั้งครรภ์รวมถึงได้รับข้อมูลข่าวสารและบริการสุขภาพอย่างปลอดภัย มีสิทธิเท่าเทียมกันทั้งชายและหญิงนะครับประกอบไปด้วย การวางแผนครอบครัวนะครับแล้วก็การอนามัยแม่และเด็กนะครับ เรามาดูเรื่องของการวางแผนครอบครัวก่อนนะครับ การวางแผนครอบครัวนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ ควรที่จะตรวจสุขภาพนะครับและขอคำปรึกษาก่อนแต่งงานนะครับจากแพทย์ เฉพาะทางเพื่อป้องกันโรคติดต่อนะครับ ของเรื่องของทางเพศสัมพันธ์นะครับแล้วก็พิจารณาจากสุขภาพอนามัยนะครับด้านร่างกายสภาพจิตใจของมารดา ประกอบกับเศรษฐกิจของครอบครัวนะครับแล้วก็เลือกใช้วิธีคุมกำเนิดนะครับให้เหมาะสมนะครับเมื่อยังไม่พร้อม หรือมีเพียงพอแล้วที่วางแผนไว้นะครับ มาดูเรื่องการอนามัยแม่และเด็กนะครับ อย่างแรกนะครับเมื่อประจำเดือนนะครับไม่มาควรรีบไปพบแพทย์นะครับเพื่อทำการตรวจให้ชัดเจนนะครับในระหว่างการตั้งครรภ์นะครับมารดาต้องดูแลตนเองอย่างดีนะครับพักผ่อนให้เพียงพอ ก่อนถึงกำหนด คลอดนะครับควรเตรียมเสื้อผ้านะครับและสิ่งของต่างๆให้พร้อมนะครับหลังจากคลอดนะครับต้องดูแลเอาใจใส่สุขภาพของทารกนะครับตลอดการพาไปฉีดวัคซีนตามที่กำหนดไว้นะครับ สำหรับมารดาหลังคลอดนะครับควรพักฟื้นนะครับและเว้นจากการทำงานหนักนะครับ ในหัวข้อที่2นะครับคือเรื่องของการตั้งครรภ์นะครับการตั้งครรภ์นะครับก็คือจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อตัวอสุจิของผู้ชายนะครับมาปฏิสนธิกับไข่ของผู้หญิงนะครับเป็นสัญญาณแรกที่บ่งชี้นะครับว่าได้มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะครับอาจมีอาการอย่างอื่นร่วมเกิดขึ้นก็คือ คลื่นไส้อาเจียนเจ็บเต้านมนะครับการรับรู้ในรสและกลิ่นของอาหารที่เปลี่ยนไปนะครับ ในระยะการตั้งครรภ์นะครับควรดูแลและเอาใจใส่สุขภาพนะครับให้เป็นอย่างดีนะครับเพราะสุขภาพของมารดาอาจส่งผลต่อทารกในครรภ์ได้นะครับ แล้วก็มาดูปัจจัยนะครับที่มีผลนะครับกระทบต่อการตั้งครรภ์นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือแอลกอฮอล์นะครับพวกเหล้าเบียร์นะครับ บุหรี่นะครับ มีสารเสพติดนะครับ แล้วก็โรคที่เกิดจากภาวะการตั้งครรภ์นะครับแล้วก็มี การติดเชื้อนะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการตั้งครรภ์นะครับอย่างแรกเลยคือแอลกอฮอล์นะครับมารดาที่ตั้งครรภ์นะครับดื่มเข้าไปจะทำให้ระดับแอลกอฮอล์ในเลือดนะครับของมารดาสูงขึ้นนะครับและจะไหลเข้าสู่ทารกโดยตรงนะครับผ่านทางรกนะครับซึ่งแอลกอฮอล์ในเลือดของทารกนะครับที่อยู่ในครรภ์มารดา จะมีระดับสูงพอๆกับมารดานะครับแต่ทารกจะใช้เวลาในการขับสารพิษออกจากร่างกายมากกว่าถึง2เท่านะครับ บุหรี่นะครับเป็นสารเสพติดให้โทษนะครับสำหรับมารดาที่ตั้งครรภ์นะครับการสูบบุหรี่นะครับมักจะก่อให้เกิดนะครับ อันตรายนะครับในช่วงระยะตั้งครรภ์นะครับหรือหลังตั้งครรภ์หรือแม้กระทั่งการรับเอาควันบุหรี่นะครับเข้าสู่ร่างกายโดยทางอ้อมนะครับล้วนเป็นผลเสียต่อทารกในครรภ์นะครับ3นะครับยาเสพติดนะครับเมื่อเข้าสู่ร่างกายนะครับไม่ว่าจะทางใดก็ตามนะครับล้วนให้ ก่อผลเสียต่อร่างกายนะครับมารดาที่เสพสารเสพติดนะครับเข้าไปอาจส่งผลต่อทั้งมารดาและทารกในครรภ์ได้นะครับ มาดูผลกระทบนะครับของแอลกอฮอล์ที่มีต่อมารดาและทารกในครรภ์นะครับ หากดื่มประจำนะครับและดื่มมากเกินไปเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะแท้งได้นะครับ หากดื่มในช่วง3เดือนแรกนะครับจะทำให้ทารกเกิดความผิดปกตินะครับทารกนะครับจะเสี่ยงต่อการเรียนรู้การพูดสมาธิสั้นนะครับทำให้การพัฒนาการล่าช้านะครับและความบกพร่องของระบบหัวใจนะครับ มาดูผลกระทบของบุหรี่นะครับที่มีต่อมารดาและทารกในครรภ์นะครับ ทารกนะครับจะได้รับออกซิเจนนะครับและสารอาหารน้อยลงนะครับมารดาที่สูบบุหรี่หรือรับควันเข้าไป อาจมีอาการแพ้ท้องและมีโอกาสตั้งครรภ์นอกมดลูกได้นะครับแล้วก็ภาวะแท้ง หรืออาจคลอดก่อนกำหนดนะครับ ทารกที่มีน้ำหนักตัวน้อยจะมีปัญหาด้านพัฒนาการต่างๆนะครับแล้วก็เกิดความเสี่ยงของโรคอื่นๆได้นะครับ มาดูผลกระทบนะครับของสารเสพติดที่มีต่อมารดาและทารกในครรภ์นะครับ เกิดภาวะแท้งนะครับหรือคลอดก่อนกำหนดนะครับ หรืออาจจะทารกเนี่ยอาจจะมีศีรษะเล็กนะครับแล้วก็พัฒนาการทางสมองค่อนข้างช้านะครับ แล้วก็หากมารดาติดสารเสพติดทารกจะติดไปด้วยนะครับและอาจทำให้ทารกเสียชีวิตได้นะครับ มาดูนะครับผลกระทบนะครับที่มีต่อมารดานะครับและทารกในครรภ์นะครับ ถุงน้ำคร่ำนะครับคือคอยทำหน้าที่พยุงทารกให้เจริญเติบโตนะครับปกป้อง ตัวรกที่ติดกับผนังมดลูกนะครับของมารดาที่เชื่อมมาถึงสายสะดือนะครับ อาหารของมารดานะครับจำเป็นต้องได้รับสารอาหารที่มีคุณค่านะครับ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุนะครับให้ได้สัดส่วนนะครับและถูกสุขลักษณะนะครับ สุขภาพของมารดานะครับถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์นะครับ ยาบางชนิดที่มารดารับประทานนะครับขณะตั้งครรภ์อาจส่งผลกระทบต่อทารกได้นะครับ สภาพจิตใจของมารดานะครับมีผลต่อสภาพจิตใจของทารกในครรภ์นะครับ อุบัติเหตุนะครับที่เกิดขึ้นในระยะตั้งครรภ์นะครับอาจส่งผลให้ทารกคลอดก่อนกำหนดนะครับความผิดปกติ หรือ อาจจะทำการคลอดยากนะครับหรือทำให้สมองพิการนะครับมีพัฒนาการเจริญเติบโตผิดปกตินะครับ ความพร้อมของบิดามารดานะครับในการมีบุตรเป็นสิ่งที่มีผลต่อสุขภาพนะครับและการเจริญเติบโตย่อมทำให้เด็กมีพัฒนาการในด้านต่างๆเป็นไปอย่างสมบูรณ์นะครับ การได้รับการดูแลเอาใจใส่จากแพทย์นะครับหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอย่างใกล้ชิด โดยการไปฝากครรภ์นะครับขณะตั้งครรภ์หรือเตรียมตัวเพื่อคลอดนะครับและให้มารดาปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ทารกนะครับมีสุขภาพแข็งแรงและสมบูรณ์นะครับ มาดูผลกระทบนะครับของการติดเชื้อที่มีต่อมารดานะครับและทารกในครรภ์นะครับทารกที่คลอดนะครับออกมามีน้ำหนักตัวน้อยจะมี พัฒนาการช้านะครับทารกที่อยู่ในครรภ์จะเจริญเติบโตช้าสุขภาพไม่แข็งแรงนะครับเมื่อคลอดออกมา จะอาจเสียชีวิตได้นะครับมารดาที่ติดเชื้อควรเข้ารับการรักษาทันทีเพราะจะส่งผลต่อการตั้งครรภ์นะครับหรือคลอดก่อนกำหนดได้นะครับ มาดูโรคต่างๆนะครับที่เกิดจากภาวะการตั้งครรภ์นะครับ มีโรคโลหิตจางในมารดานะครับโรคเบาหวานจากการตั้งครรภ์นะครับ โรคหัวใจกับการตั้งครรภ์นะครับโรคหัดเยอรมันนะครับภาวะความดันโลหิตสูงในมารดา การติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะนะครับหรือว่าโรคซิฟิลิสนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องอนามัยเจริญพันธุ์และการตั้งครรภ์นะครับ คุณครูก็ฝากใบงานไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง Kru Arm Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนนะครับที่มีความตั้งใจในการเรียนในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ